มาค่ะ เดี๋ยววันนี้มาจัดออเดอร์ช่างหน้าร้านนะคะ อีโก้ไทยลายเว็บไอนะคะ เบอร์เจ็ดสิบเก้าสิบ แปดสิบเก้าสิบ อันนี้เบอร์อะไร
หกสิบพับร้อย
หกสิบทับร้อยสองเส้นนะคะ แล้วก็ลูกค้ามีพวกผ้าเบรกยางในด้วย สองห้าศูนย์ สองห้าศูนย์ เจ็ด สองเจ็ดห้าสิบเจ็ด
นี่นะครับ
เยอะมากนะคะ
เยอะมาก
สองห้าศูนย์แล้วก็มีผ้าเบรกนะคะ ตอนนี้ก็ยังเลือกกันอยู่นะ ยังเลือกไม่เสร็จนะคะ
กำลังเลือกอยู่ครับ อยู่ไหน เฮ้ยใบราคาใหม่มีปะมีปะ มีมีมีกี่ชุดอ่ะ มีชุดเดียวเหรอ มีเดือยปะ เดี๋ยวแบ่งไว้ให้ช่าง เออเดี๋ยวไว้ให้ช่างสัมปยาก็ได้ นี่นะครับ โอ้โห เรียงกันเพลินเลยพระเบรกนะครับเว็บร้อยห้านะครับ
ดีนะ
ไป
อ่ะโอเค
ยังไม่เสร็จ ยังไม่เสร็จ
ยังไม่เสร็จ